โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็หายไปนานนะฮะ มัวแต่เก็บเวลแล้วก็หาของอยู่ <laughs> ไม่ใช่ครับ แต่ว่าคือตัวเนี้ยผม 45 นานแล้วแหละ แล้วก็หาของครบไปนานแล้ว แต่ว่ามัวแต่ไปเล่นตัวอื่นอยู่ฮะ ก็เลย ไม่ได้อัดคลิป เท่าไหร่ แต่ก็วันนี้ว่าง นะฮะ ก็เลยมาอัดคลิปแล้วกันนะครับ ก็ว่าจะมา บ่นอะไรเรื่อยเปื่อยแหละ แล้วก็ลงหอคอยมุชิน ทำ quest รายวัน หอคอยมุชินเนี่ยให้เสร็จแล้วก็พอแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับ กังฟูนะ ลงมุชินเนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่ยากนะ คิดว่าหลายคนก็คงลงผ่านไปแล้วแหละ ใช่ไหมฮะ ก็คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมไปนั่งเล่น 2 อาชีพมา 2 อาชีพก็คือ Force Master แล้วก็ Summoner เพราะว่าแบบ ยังไงอะ คือตอนแรกผมก็นั่งหาของนะ นั่งว่าจะอัพ อาวุธ เนี่ยฮะ ให้มันเป็นขั้นที่2 แต่ว่า เนี่ยไอ้สนับมือวิลาพายุเนี่ยมัน คือผมหานานมากไปหาแบบ คือทั้งหมุนไปประมาณ 20 กว่านะ คือผม ไม่ได้กล่องอาวุธเลยอะ ผมได้แค่แบบเนี่ย ได้แต่ไอ้ขวดเนี่ย 2 ขวดเนี่ย คือแบบได้เยอะมากอะ แล้วก็ได้โซชิลอะฮะ ซึ่งแบบ โอ้โห มันจะหมุนไงให้ได้เนี่ย คือแบบ โอเค ผมแบบ ไม่เอาก็ได้ ไม่หาก็ได้ เพราะว่าเห็นในกลุ่มเนี้ย <laughs> เขาโพสต์บอกว่า <laughs> คือเขาจะอาวุธไปขั้น2 แต่ว่าแบบมันแตก ฮะ แล้วแบบของที่ใช้อัพหาย อ้าว ก็เลยมานั่งกดดู จริงด้วย อาจจะล้มเหลวตามที่กำหนด อ๋อ ผมก็เลย โอเค งั้น พักไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนใครที่อยากจะอัพก็แนะนำให้เก็บเหรียญ แทฮงเนี่ย ไอ้ฮงแท ให้ครบ แล้วก็ค่อยอัพแล้วกัน ที่จริงเนี่ยผมก็คิดว่า ใช้เหรียญธงแฮเนี่ยอัพให้มันครบ แต่ว่าผมอะไปเปิดกล่อง เปิดกล่อง กล่องเกลือ ไม่ใช่กล่องเกลือ กล่องกาชาปองเนี่ย ผมเปิดไปประมาณ 150 กล่องได้อะ แล้วแบบ 150 กล่อง ผมได้เหรียญเนี้ยมาเหรียญเดียว แล้วก็ ชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ย ผมได้มา3อัน แล้วก็ได้ชุดมาหนึ่ง คือแบบ คิดถามว่าเกลือไหมอะ ผมก็ มันอยู่ที่ดวงอะ แต่สำหรับผมอะเกลือแน่ๆ ส่วนใครที่แบบอยากจะลองเปิดเนี่ย ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะเกลือไม่เกลือเนี่ย ก็อยู่ที่ดวงล้วนๆนะฮะ ก็ลองหากันดูนะฮะ เพราะว่าเจ้าเหรียญฮงแทใช่ไหมฮะ มันได้จาก quest รายวันเนี่ย 3 quest quest ละ2เหรียญก็จะได้วันละ6เหรียญมั้งฮะ ไม่รู้ว่าหาจากที่อื่นได้อีกหรือเปล่า อ๋อ ได้จากดันสีม่วง ก็คือ ดันสีม่วงก็ นี่ใช่ไหมฮะ 2ดันนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมลงมาเป็น 10-20 รอบเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นมันตกเลยสักชิ้นนะฮะ เจ้าเหรียญธงแห่เนี่ยไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยากขนาดไหนนะฮะ ก็ลองไปหากันดูแล้วกัน ที่ผมจะพูดอีกก็คือผมไปเล่น Force Master แล้วก็ Summoner มานะครับ จากที่ลองเล่น2อาชีพนี้ก็ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่ามัน คือเราเล่นกังฟูมาใช่ไหมฮะ แล้วแบบไปลองเล่นอาชีพยิงไก่แบบ ที่แบบ <laughs> เออ มันชิลมากอะ คือมันเป็นอะไรที่เก็บไว้ว่าแบบโคตรสบายอะ คือผมรู้สึกแบบ ถ้าจะให้ถาม2อาชีพระหว่าง Summoner กับ Force Master นะผมว่า Force Master เนี่ยเล่นสบายมาก คือมอนเข้าไม่ถึงตัวเลยฮะ คือแบบลากแล้วเราใช้ skill แบบชิล เป็นอะไรที่แบบสบายอะ คือมันถ้าถามว่ามันเล่นง่ายไหม 2อาชีพนี้มันต่างกันยังไง ผมว่าสำหรับแมวเนี่ย มันยังมีอาชีพที่แบบเข้าถึงตัวได้ เพราะมันไม่ได้เข้าถึง มันไม่มี skill Force ที่แบบทำให้ศัตรูเข้าถึงตัวไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่า Force เนี่ยมันมีน้ำแข็งไง แล้วแบบพอใช้ปุ๊บศัตรูจะพุ่งเข้ามาไม่ได้แหละ <laughs> เออโคตรสบายอะ Force Master แต่ Summoner ก็ผมว่าน่าจะยากกว่านิดนึงนะ แต่ว่าที่ยากจริงก็เนี่ยฮะ กังฟูแรกๆนี่แบบโอ้โหลำบากมาก แต่ว่าถ้าถามว่าหลังๆเนี่ยอาชีพไหนสนุก ผมว่าผมให้กังฟูนะ เล่นมันดี สำหรับคนที่เล่นกังฟูเนี่ย มันสนุกยังไงใช่ไหมฮะ ก็คือ
방심 말게
เราเป็นคนแทงบอสใช่ไหมฮะ แล้วแบบ
생각하고 늘 배우는
ความรู้สึกของเราเนี่ยที่แบบ ขีดเลือดบอสใช่ไหมฮะ เราจะมีชื่อบอสแล้วมันโฟกัสมาที่เราอะฮะ ก็คือมีชื่อเราขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ฟินว่ะเราดึงบอสได้อะไรทำนองนี้ มันก็ ตรงนี้แหละที่มันแบบรู้สึกว่า โอเคสนุก แล้วก็มันต้องคอยหลบ skill หรือว่าป้องกันการโจมตีของบอสใช่ไหมฮะ แล้วแบบคือถ้าเราบล็อกได้หรือว่าเราหลบได้เนี่ย มันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ มันก็เลยสนุกตรงนี้ว่ามัน ยังไงอะหรือผมอาจจะชอบ อาชีพทำนองนี้มากกว่าก็ได้ จากที่ไปลองเล่นมานะ 3 อาชีพ แล้วก็ที่จะพูดถึงก็คือ อะไรอะ Summoner ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็น Summoner เนี่ย จะมี skill heal หรือว่าอะไรเงี้ย ตอนที่อย่างเช่นตอนที่ลองผมไปเล่น Summoner ช่วงเลเวล 20 เนี่ย ผมว่า Summoner นี่ โซโล่ดันค่อนข้างง่ายอะคือแบบ คือเราแทบไม่จำเป็นต้อง ตีมอนข้างทางเลยอะ คือมันจะมี skill แบบคอยหายตัวตัวเองใช่ไหมฮะ แล้วแบบก็วิ่งไปเรื่อยอะฮะ <laughs> คือเป็นอาชีพที่ โซโล่ดันได้แบบโอ้โหโคตรชิลอะ Summoner คือมีแมวคอยหมอบแทงดึงบอสไว้ แล้วตัวเองก็แบบยิงสบายมากอะ
어중이 떠중이가 다 올라가는구만. 저런 녀석들이 올라가면 안 되는데.
แต่ว่า Force เนี่ย เท่าที่ผมโซโล่มันก็ถือว่าง่ายกว่ากังฟูค่อนข้างนะฮะ ง่ายอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่ากังฟูเนี่ยมันไม่มี skill ที่แบบ ยังไงอะ skill หลบมันผมว่ามันมีแค่ QE HS ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ย skill ตัวรอดจะค่อนข้างเยอะหน่อย ทั้งที่จริงกังฟูก็มี skill force ตัวเองอยู่นะ แต่ว่า มันก็ต้องแลกกับ เนี่ยฮะ skill ที่เพิ่ม damage ให้ตัวเอง ซึ่งผมว่า มันไม่น่าคุ้มเท่าไหร่ที่จะแบบไปอัพ force ตัวเองอะ แต่ก็เท่าที่ลองเล่นมา3อาชีพสามอาชีพ ผมว่า ผมชอบกังฟูที่สุดแล้ว มันลุ้นแล้วก็มันตื่นเต้นดีอะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ
아직 끝이 아니네. 마지막 도전자가 올라오고 있어.
ก็ลองไปเล่นดูหลายๆอาชีพดูฮะว่า
잘 마무 리하 게나.
มันแตกต่างกันจริงๆนะความรู้สึก พอไปเล่นอาชีพนี้มาแบบจน ชินแล้วแบบพอไปเล่นอีกอาชีพหนึ่ง อย่างเงี้ย หลายคนอาจจะคิดว่า ความยากง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความชอบด้วยหรือเปล่า ผมรู้ผมจะพูดอะไร <laughs> โอเค
역 시 자네가 살아남을 줄 알았네. 다음 층에서도 건투를 비네.
แต่ถ้าถามว่า3อาชีพนี้อาชีพไหน damage สำหรับบอสเยอะที่สุด ผมว่า Force Master นี่ boost damage ได้ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ ก็คือถ้าตัวเองได้ยิงชิวๆฟรีๆเนี่ยแล้วแบบมีคนแทงดีๆหน่อยอะ ผมว่าเป็นอะไรที่ฟินนะ <laughs> damage เยอะจริงๆอะ Force Master
기력칸으로 대역을 도울 때 신중하게 선택하십시오.
푸른 지가 언제세 이 늦어? 에이. 자 네가 선 택한 놈과
ก็ส่วนใครที่แบบ เล่นมาอาจจะเล่นมาหลายอาชีพแล้วแหละ
얼마나 서로 합이 보겠네. 제법 합을 맞출 줄은 아니 구만.
ผมจะพูดอะไรผมก็ลืม
하지 만 앞으로 더 힘들 테니 마음 단단히 먹게.
พูดถึงเรื่องเพจแล้วกัน ก็เพจเนี่ยมันมีเพจที่ดีที่สุดอยู่2เพจก็คือ เพจมูชิน แล้วก็เพจปู่โพฮารันใช่ไหมฮะ ก็อันนี้แล้วแต่คนจะใช้มันดีเหมือนกันทั้ง2แบบ เพียงแต่ว่าของมูชินเนี่ยมันดีตรงที่มันเพิ่ม critical นะครับหลายอาชีพเนี่ยต้องใช้ critical แล้วก็ถ้าเป็นเพจของปู่เนี่ยมันจะเพิ่มเจาะเกราะแต่ว่ามันจะ option จะเยอะกว่า นะครับ สังเกตดู แต่ก็ status ทุกอย่างเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ทั้ง2เพจก็คือถ้าไปอัพให้มันเต็มให้ครบเนี่ยก็คือ น่าจะเท่ากันนะฮะเลือดเนี่ยเพิ่มเท่ากันหมดเลย แต่ก็อยู่ที่เลือกใช้นะฮะว่า จะใช้เพจไหนนะครับ แต่
오호, 제 법이 있어.
ผมก็แนะนำไม่ใช้มูชินดีกว่าเพราะว่า
천진 관 이후 이런 몸놀림은 처음이야.
เพิ่มค่าคริที่แบบ อันนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าสำหรับกังฟูเนี่ยแนะนำให้เอาคีดีกว่าเพราะว่า ถ้าเล่นสายไฟเนี่ยยิ่งคริเยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะทำ damage ได้เยอะเท่านั้นนะครับ ผมหมายถึงว่าการ combo skill เนี่ย ของกังฟูเนี่ย
생명의 정수가 없 으면
เพราะว่าถ้าเราใช้คีใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสใช้
여긴
skill
여광의 제자답구만. 여긴 천 진관이 영 수와 대련하던 곳이지.
เนี่ยฮะ ตีแผดเผา <laughs> มันชื่อนี้เหรอฮะเนี่ยฮะก็คือถ้าเราใช้
저기 돌림판이 보이나?
skill ที่ 2เนี่ย
생 명의 정수를 사 용해서 돌림판 을 돌리 면
จู่โจมพยัคฆ์เนี่ย แล้วติดคริใช่ไหมฮะ skill นี้ก็จะกดได้
영수 중 한 놈이 나타 날 게야.
รัวๆแล้วข้อดีของ skill นี้ก็คือ
무신의 경지에 오 르는 것도 철원이 필요해.
ถ้าเรากด F ได้รัวๆเนี่ย skill Searing Palm
내 놈 문 빨을 한번 보자.
ฝ่ามือเพลิงเนี่ยมันจะลด cooldown 7 วิก็คือยิ่งถ้าเราแบบติดเยอะเท่าไหร่ cooldown ก็ลด7วิ7วิก็คือเราก็สามารถ combo skill ฝ่ามือเพลิงเนี่ยได้เรื่อยๆ
생명 의 정수는
นะครับ
생명의 정수가 있어야 약한 영수 가 나와야 할 텐 데.
그 럼 잘 해 보라고.
거미 여왕의 등장입니다.
ก็
자, 그럼 뒤를 보세요.
문파원이 도착했습니다.
โอ้ my god นั่นแหละฮะ <laughs> มัวแต่ดู skill ไม่ได้ดูบอส
영수들을 모두 파악하고 있는 듯한 몸놀림이라니.
บอกเลยใครที่อยากเล่นกังฟูเนี่ยไม่ยากฮะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน พอชินแล้วเนี่ยจะสนุกกับอาชีพนี้ ผมพูดจริงๆนะฮะผมไม่ได้พูดเล่น
대상이 너무 멀리 있습니다. 문파원이 도착했습니다.
โอ้ ได้ชุดด้วย โหนี่ลงมาตั้งหลายรอบนี่เพิ่งจะได้นะชุด ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ น่าจะเท่านี้แหละ ถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คือ ถ้าคนที่เลือก45แล้วอะฮะก็ แนะนำให้ทำ quest รายวันเนี่ยให้ครบ ก็คือ quest รายวันเนี่ยที่แนะนำก็จะมี ของมุชินนะครับ กดผิด อันเนี้ยก็จะได้เหรียญแทฮงทงแฮพูดสลับกันอีกแล้ว นั่นแหละครับ2ชิ้นแล้วก็ ดันรายวันของโพฮารัน เนี่ยฮะด้านนี้ก็ได้อีก2ชิ้น แล้วก็ ของปู่โพฮารันอีกก็ได้อีก2ชิ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ quest รายวันของ rate 24เนี่ยก็ทำให้หมดเลยเพราะผมเองก็ จะมานั่งทำให้ครบ เหมือนกัน แต่ว่าผมก็จะทำ2อันนี้ก่อน แล้วค่อยมาทำพวกนี้ให้ครบ เพราะมันได้เงินค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยฮะแต่ละ quest นี่ได้ประมาณ 1-2 โกเลย แล้วมีค่อนข้างหลาย quest เนี่ยก็คือถ้าเราทำทั้งหมดเนี่ย จะได้ประมาณเกือบ30โกเลยนะฮะเนี่ยครับ quest ของพวกท่าเรือเนี่ยฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนของที่ผมใช้อ่ะ ผมแนะนำ เพิ่ม damage ไปเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม cri ส่วนพวกประดับเนี่ย ให้เพิ่ม damage ผมเอาเพิ่ม damage เลยนะ ก็คือผมไม่ได้เอาเพิ่มเลือดหรือว่า บล็อกหลบหลีกอะไรเนี่ย ผมเอา damage เนี่ยฮะ อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตี 5 อันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตี 5 นี่ก็เพิ่มพลังโจมตี 9 นะครับ ส่วน damage ของผมก็คือ 431 นะครับ เลือด แนะนำให้เอาของบูชินแล้วก็ลงเรื่อยๆฮะ แล้วก็อัพให้มันสูงสุดเป็นพลังชีวิตสูงสุดไปเลยนะครับ เลือดก็จะประมาณ 35,000 กว่าๆ ก็คือ ถ้าถามว่าโซโล่ได้ทุกดันไหมก็ ผมลองโซโล่มาละเกือบทุกดันยกเว้นไอ้ เนี่ยฮะ ผมยังไม่ใช่ไอ้ ดันปู่พอรัน6คนเนี่ยผมยังไม่ได้ลองโซโล่ แต่คิดว่าคงไม่น่าจะไหวนะ มันอาจจะไหวแหละ แต่ว่ามันน่าจะนานอะ ส่วนดันนี้ก็ นานอะใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะเราไม่มีหายตัวคือแบบบางครั้งคือถ้าเราพลาดเนี่ยแบบว่าโดนมอนเจอหรือว่าวิ่งพลาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมา คือเราก็ต้องมานั่งเคลียร์มอนคนเดียวไง มันก็จะลำบากตรงนี้ แต่ส่วนการโซโล่บอสเนี่ยก็ สบายๆให้ชิวๆอยู่แล้ว ถ้าไม่พลาดหรือว่าไม่ fail อะไรนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะจบเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวแล้วแบบเสียเวลาอัพคลิปนาน เพราะว่าผมจะไม่ตัดต่อเลยแล้วกันนะฮะ ก็พูดผิดพูดถูกอะไรไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ